ละครไมซากุระเรื่อง เอ ชอบพู
นี่ไง
ดข่มคนอื่น
อุดนี่
เรื่องนี้นะคะก็จะชื่อเรื่องสับสนนิดนึง ใครที่อยากรู้ชื่อเรื่องจริงๆ ก็อยู่ใต้คลิปเลยนะ กดดูกันได้ ก่อนที่จะดูคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์นะ คลิปนี้รวมทั้งหมดขอแค่6ไลค์เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ขอการติดตามด้วยนะ เอนั้นเป็นผู้หญิงที่หน้าตาดีมาก เธอเคยเป็นดาวโรงเรียนมาก่อน แต่หลังจากที่เอนั้นจบ
ใส่ของ
มันเป็นจ่าเอ็กได้เลย
จากการเรียนมาเธอก็มีอนาคตที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะถึงเอจะเรียนดีนั้น
อันนี้ร้านขายอะไรนะ
แต่เอก็ไม่เคยเข้าเรียนและส่งการบ้านไม่ทันเพื่อนๆ
กี้กับพายส้ม อันนี้ ขนมปังกับเค้กส่วนอันนี้เป็นพวกเนื้อยอดเนื้อ
จนถูกหักคะแนนแทบหมดอยู่แล้ว โอ๊ย ทำไมฉันต้องเกิดมาชื่อเอด้วยนะ แม่ไม่น่าตั้งชื่อให้ห่วยแบบนี้เลย แล้วก็นะ อีกอย่างฉันเนี่ยจะเอากระเป๋าแบรนด์เนมไปอวดเพื่อนๆยังไง ถ้าเกิดฉันมีอนาคตแบบนี้เนี่ย ไม่น่าเลยเราตอนเด็กๆน่าจะส่งการบ้านให้ครบ แย่ที่สุดเลย เอนั้นเดินเข้าร้านค้ามาก็เจอกับเพื่อนคนหนึ่งของเธอที่มีชื่อว่ากีวี
กีวี
กีวีจ้า กีวี สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
นี่ พอดีก็นะ ฉันขอไม่เอาเมนูนะกีวี
จ้า
ก็ฉันรวยมากอะแล้วเธอล่ะ รวยไหม
ก็พอกินพออยู่พอใช้นะจ้า
แหม ไม่คิดอยากรวยบ้างเหรอจ๊ะกีวี
ก็อยู่ตามธรรมชาติแบบคนทั่วๆไปจ้า
ก็จริงอะนะ ตอนเรียนอะเธออะก็นั่นแหละ เรียนก็แย่ เกรดก็ไม่ดี แต่ก็นะ เธอก็ได้เป็นถึงเด็กเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของชั้นเรียนเลยนี่
ใช่แล้ว ขอบคุณนะที่ชมฉัน
ท้องในวัยเรียนเหรอ วันก่อนฉันเห็นขาดเรียนนะ
อืม ใช่สิ
เธอท้องในวัยเรียนเหรอกีวี
ใช่แล้วทำไมหรอ
อุ๊ย ไม่เป็นไรนะ เด็กเกียรตินิยม <laughs> โอ้ย ใช่แล้ว เอนั้นมักจะพูดข่มเพื่อนๆเป็นประจำ โอ้ย วันนี้ไม่รู้จะไปข่มใครดี เอ๊ะ แต่นั่นมัน ไอเบนนี่นาที่เพิ่งถูกแฟนทิ้ง น่าสมเพชซะจริงๆเลย เขาไม่เอาแล้วยังไปจีบเขาอีก ใครเปิดเพลงอะไรเนี่ย โอ้ย นายเบนก็รสนิยมต่ำซะจริงๆ เบน เบนจะเบน ได้ยินข่าวว่าถูกแฟนทิ้งนี่ หลังจากนั้นก็มาคบกับฉัน แต่ว่าเสียใจนะเบน นายน่ะมันกระจอกงอกง้อยเกินไป ฉันก็เลยต้องเลิกอ่ะ ตอนนี้ฉันก็มีสามีแล้วนะ ดีมากด้วยอ่ะ เอทำเป็นพูดข่มเบนเพื่อให้เบนนั้นรู้สึกไม่ดี แต่ความจริงแล้ว เอนั้นไม่มีใครอยากมาเป็นเพื่อนด้วยเลย เพราะว่าเอมักจะพูดข่มเพื่อนคนนู้นคนนี้ไปทั่ว และมักจะอวดเชิดชูตัวเอง เธอจะไปไหนก็ไปเถอะนะเอ ตอนนี้เนี่ยฉันมี อะไรที่ครบพร้อมแล้ว ฉันมีภรรยา มีลูกที่ต้องดูแล เธอจะไปไหนก็ไปเถอะเอ ฉันไม่สนใจเธออยู่แล้ว แหม่ทำมาเป็นพูดดี ฉันอยากจะรู้นักว่าจะอยู่กับภรรยาได้ไปอีกกี่ปี เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องหย่าร้าง ลูกของนายน่ะ เดี๋ยวก็ได้มาเป็นลูกของฉันเองนั่นแหละ เอคิดในใจ ก่อนที่เอจะรีบวิ่งกลับไปที่ร้านค้า เพื่อไปหากับกีวี เผื่อว่าจะได้พูดข่มหน่อย วันนี้เห็นลูกค้าน้อยๆ กีวี กีวี
ไม่เข้าไปเลย เอาใช่ไหม นี่เอเธอจะมาข่มขู่ฉันใช่ไหม
ข่มขู่อะไรกัน ฉันก็แค่พูดความจริง วันนี้ร้านเนี่ยดูโล่งๆนะจ๊ะกีวี
ถ้าแกพูดอีกฉันจะแจ้งความนะ
อ้าวก็เรื่องของแกสิกีวี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ฉันน่ะแค่จะมาโชว์กระเป๋าเฉยๆ กระเป๋าฉันเป็นไงสวยดีใช่ไหม
ก็สวยนะ
และนี่นะคะก็คือเหตุผลถ้าเกิดเราเนี่ยทำตัวไม่ยอมให้เขามาข่มเขาก็จะไม่ข่มเราเองนั่นแหละค่ะ